ไว้แล้วครับ
ยังยังไม่ตึงเลย
นาแพบกับนาเทพจะไม่อยู่แล้วครับ
เก้า
จะไปดาวอังคารกันแล้ว
เอ่อตัว
ขึ้นยานอวกาศ
ตัว ตัวตึงพระนั่งเกล้ากับตัวตึงเรวดีนะคะ
ต้องจับอีกนานไหม
จะปล่อย
ตอนนี้เชื้อเพลิงกำลังจุดอยู่ครับ
มันต้องตึงๆเลย
ตัวตัวตึงพระนั่งเกล้ากับตัวตึงเรวดีกำลังจะไปดาวอังคารกันนะคะ
เออ
โบกมือบ๊ายบายค่ะ
มันยังไม่ตึงเลยดิ มันต้องตึงไหมถึงขึ้น
เออเออลมให้ลมร้อนเต็มที่ครับค่อยๆ
ตัวตึงก็ต้องทำโค้งให้มันตึงๆด้วยค่ะ
มัน มันค่อยๆจะขึ้นขึ้นแล้วค่อยๆเอ่อประคองมันเงี้ย
เดี๋ยวมันจะค่อยๆลอยค่ะ
เดี๋ยว
เออ
ถ้าเรา ดึงดึงลงข้างล่างนะมันดันขึ้นเราปล่อยได้
อ๋อ ถ้าเกิดถ้าเกิดมันดันขึ้นค่อยปล่อย
ดู
แล้วมันดันยังอ่ะ
ดูดูแล้วมันจะไหม้ก่อนลอย
เออ
ถ้าเกิดพรุ่งนี้มีข่าวเครื่องบินตก
รอรอได้ผมดึงไม่ได้
สองคนนี้นะครับ
อ่ะค่ะกำลังจะไปดาวอังคาร
ควันออกข้างล่างเลยนะครับ
อ่า
คนนี้เป็นคนจุดนะคะ
ได้
คนนี้เป็นคนจุด
ว่า
มีมีส่วนร่วมคนนี้คนจุด
อ๋อเดี๋ยวไฟแช็กคามืออยู่
เอ๊ะ เราเราไม่เกี่ยวแล้ว
ไฟแช็กคามือแต่ห้ามใส่
เอายังเนี่ย
หญิง
กระเป๋านะ
หญิง
ไว้ไว้ค่อยๆเลย
ว่าไป
หญิงเราไม่เกี่ยวจับให้มันตึงเกินเป็นว่า
เอาจับนี่เจ้าอ่ะ
เออ
ว่าจะจับให้มันตึง
บอลบอลเริ่มออกแล้วครับ
เดี๋ยวรอก่อนนี่ผู้เชี่ยวชาญบอกว่ารอก่อนแป๊บนึง
ลุ่มๆเลย